คุณเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ คุยหูฟังกลางแจ้งที่เสียงดัง แต่ฟังไม่รู้เรื่อง วันนี้ทางเรา GUNSEEN มีคำตอบให้คุณครับ ไปดู สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเกมจาก GUNSEEN นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว gadget ตัวหนึ่งให้ฟังนะฮะ จากที่เราเห็นในตอนเปิดคลิปเลยเนี่ยนะฮะ เรารู้เลยว่าถ้าตัวเราเนี่ยไปอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าเสียงรอบข้างหรือเสียงแวดล้อมเนี่ย มีเสียงดังมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นท่ามกลางจราจร หรือว่าจะเป็นชุมชนที่มีเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจต่างๆนานาเนี่ยนะ แล้วเราเนี่ยไม่มีชุดหูฟังที่ดี ไม่สามารถตัดเสียงรอบข้างได้เลย แบบเนี้ยบอกเลยว่าชีวิตเนี่ยแย่แน่ๆนะฮะ แต่ไม่ต้องกลัวไป วันนี้ผมมีคำตอบให้ทุกคน และคำตอบนั้นก็คือเจ้านี่เลย หูฟัง True Wireless หรือหูฟังไร้สายจาก Sony รุ่น WF หนึ่งพัน XM สาม หรือ Mark สาม นั่นเอง โอ้โห ชื่อมันจะยาวอะไรขนาดนี้ มันตั้งชื่อมันเรียกง่ายๆกว่านี้ไม่ได้หรือยังไงโห อ่ะ แล้วทีเนี้ยผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าเนี่ยเป็นอย่างดีเลยใช่ไหม ถูกต้องแล้วครับ มันเคยทำตลาดในบ้านเรามาแล้วกว่า หนึ่ง ปีนั่นเอง ถึงแม้วันนี้มันจะมี WF หนึ่งพัน XM สี่ ออกมาแล้ว แต่ทำไมผมยังต้องมารีวิวเจ้าตัวนี้อยู่ เอ้า แปลกใจใช่ไหมล่ะ เพราะที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้ฮะ อยู่ตรงที่ว่าเจ้าตัวเนี้ยสมัยก่อนครับ ปีที่แล้วที่มันออกมาใหม่ราคามันอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้มันไม่ได้เลิกขายไปไหน มันยังอยู่และมันขายในราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นเอง เออ เอาดิ ลดราคากันไปเกือบครึ่งเลยทีเดียว สามพัน บาท โอ้โห มันอะไรจะขนาดนั้น แล้วอย่างนี้คนที่ซื้อไปก่อนอันนี้ ไม่เจ็บใจตายเหรอวะ โอ้ เออ เอาดิ แต่ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ก็คงไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรมากมายนักหรอก เพราะว่าฟังก์ชันตัวเนี้ยเขาใช้ไปคุ้มแล้วนะ ตัดเสียงรอบข้างดีซะขนาดนี้ พลังแห่งเสียงก็ดีมากๆ ให้เสียงที่ไพเราะ โอ้โห สุนทรียภาพสุดๆ ต่อให้ราคาลงไปมากกว่านี้ ผมว่าก็คงไม่เสียดาย ใช่ปะล่ะ ใครได้ซื้อไปก่อนแล้วบอกหน่อยดิ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาลองแกะกล่องดูกันสักหน่อยนะ นี่แพ็กเกจหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ สไลด์ปื๊ดออกมา คุณจะพบกับหูฟัง แล้วก็ตัวเคสที่มาอยู่ในกล่องนี้ ภายในกล่องมีอะไรอีกนะครับ นี่ มีชุดซิลิโคน อ่า เป็นไซส์ยางสำหรับรูหูของท่านนะจ๊ะ แล้วก็ยังมีใส่ชาร์จนะ เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่เข้ากับตัวเคสตัวนี้ เพื่อที่จะเป็นการชาร์จไร้สายให้กับหูฟังของคุณนั่นเอง เวลาคุณเนี่ย ใส่เข้าไปนะ มันก็จะเป็น magnet ดูดใช่ไหมแม่เหล็กเนี่ยแหละ เออ ดูดโป๊ะเนี่ยแน่นๆอย่างนี้เลยนะฮะ สบาย อ่ะ เคลียร์ของแป๊บอ๋อแล้วก็นิดนึง เจ้าตัวเนี้ยบอกก่อนเลยว่าสำคัญมากๆเลยนะ นอกจากจะต้องหาไซส์ให้ตรงหูของคุณแล้วเนี่ย ผมจะบอกอะไรให้คุณรู้ไว้นะ ไอ้เจ้าหูฟังตัวนี้ใช่ไหม มันมีฟังก์ชันที่ตัดเสียงรอบข้างได้ดีใช่ปะแต่มันจะไร้ประโยชน์ทันทีเลยเว้ย ถ้าคุณน่ะใส่เจ้าตัวเนี้ยไม่พอดีหู คุณเลือกไซส์ที่มันเล็กเกินไปเนี่ย เสียงรอบข้างมันก็มีโอกาสที่จะเข้ามาในหูคุณได้นะฮะ ดังนั้นเลือกไซส์ที่มันพอดีหูคุณนะครับนะ ไม่ต้องใหญ่เกินไปด้วย ถ้าใหญ่เกินไปเนี่ย คุณจะฟังเพลงได้แป๊บเดียวแล้วคุณจะปวดหูแบบโอยไม่ไหวแล้ว ดังนั้นตัวนี้สำคัญมากนะ ฝากเอาไว้ด้วยครับ เลือกให้ตรงหูคุณนะครับ ให้มันสนิทพอดีนะครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อ เนี่ย จะบอกว่าสิ่งแรกเลยนะ ที่ผมสัมผัสได้กับเจ้าหูฟังตัวเนี้ยก็คือ เฮ้ย ผิวสัมผัสมันดีมากเว้ย เนี่ย คือมันเป็นพลาสติกแหละ มันเป็นพลาสติกแบบเนื้อเนียนสุดๆอะแต่จับแล้วแบบไม่เหมือนพลาสติกเลยเว้ย มันแบบเออ มันเหมือนเราเป็นยางนุ่มๆอะแต่ว่ามันไม่ใช่สียางนะครับ มันไม่ใช่สียางนะ ย้ำนะฮะ เพราะว่าถ้าเป็นสียางเนี่ย นานเข้านานเข้าเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า เอ้ย มันจะลอก แล้วมันก็จะย่น แล้วมันก็จะเหนียว อย่างนั้นอ่ะ ไม่ดีฮะ แต่ถ้าแบบเนี้ย โอ้โห ดีเลยนะ แล้วดีไซน์มันเนี่ยก็บอกเลยว่า โอ้โห ดูพรีเมียมสุดๆนะครับ สีดำสปอร์ตไปด้วยนะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบสีดำ ไม่ชอบสปอร์ต วันนี้ทาง Sony มีอีกตัวหนึ่งนะฮะ เป็นสีเทานะครับ ออกมาพร้อมกัน สอง สีเลย คนละสไตล์กันไปเลยนะ อ่ะ เรามาดู detail หูฟังกันหน่อยดีกว่านะ มันก็จะมีแบบนี้เลยหน้าตาเรียบหรูแบบนี้ มีโลโก้ Sony รูไมโครโฟน แล้วก็แป้นสำหรับ สัมผัสเพื่อสั่ง command นะครับ command เป็นอะไร เดี๋ยวผมมาไล่ให้ฟัง นะ แล้วก็มาดูวิธีการใส่ วิธีการใส่เนี่ยมีเพียงสอง step เท่านั้นสั้นๆ ง่ายๆเลยนี่ step แรกนะครับ คุณถือหูฟังไว้แบบนี้ แนวตั้งนะครับ แนวตั้งให้โลโก้โซนี่อยู่ข้างล่าง แล้วคุณก็สอดเข้าไปในหูคุณ แบบนี้ปุ๊บ step ที่สองคุณบิดโป๊ะนี่ฮะอยู่เลยเห็นไหม อ่ะดูอีกรอบชัดๆนะ โอเคมา นี่ครับถือหูฟังแนวตั้งไว้แบบนี้นะ แล้วก็เสียบเข้าไปในรูหูคุณชึบแล้วก็บิดโป๊ะ แบบนี้อยู่เลยนะฮะ คุณจะฟังเพลงมันขนาดไหนโยกโจะโจะโจะโอ้ไม่มีหลุดรับรองได้สบายนะฮะ ขอถอดก่อนอ่ะ ถามว่าทำไมต้องบิดนะคุณจะใส่แบบไม่บิดก็ได้นะแต่มันก็มีโอกาสที่จะเอ้ยมันไม่แน่นใช่ไหมมันจะหล่นนะครับดังนั้น Sony จึงดีไซน์ให้มันเข้ากับใบหูคุณด้วยการ บิดเป็นแนวขนานกับพื้นโลกแบบนี้ แล้วมันจะเข้าพอดีเลย สวยงามแถมยังแน่นด้วย สบายต่อมาเมื่อคุณใส่หูฟังแล้วใช่ไหมคุณ pair connect Bluetooth แล้วเรียบร้อยใช่ไหมคุณจะต้องมีนี่นะครับ แอปพลิเคชันนะครับของ Sony ชื่อว่า Sony Headphone Connect นะครับแอปตัวนี้ไว้ทำอะไรนะครับความสามารถของมันก็คือ เอาไว้บอก status ต่างๆของหูฟังแล้วก็ config ค่าต่างๆรวมถึงพวก command ที่เราจะมาเล่ากันในดังต่อไปนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูในแอปก่อนนี่หน้าตาจะโชว์เลยว่าเป็นหูฟังรุ่นอะไรที่เรา connect อยู่นะครับหูฟังแต่ละข้างมีแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่อันนี้เปอร์เซ็นต์จะบอกแค่ในแอปเท่านั้นนะเพราะว่าเอ่อมันไม่มีฟังก์ชันที่บอกกับตัวเครื่องอันนี้ก็นับว่าเป็นข้อเสียอันนึงที่ต้องเข้ามาดูในแอป นะครับในแอปมันก็จะมีอยู่สามแท็บนะครับแท็บ Status แท็บ Sound แล้วก็แท็บ System Status ก็เป็นพวกเพลงที่เราเล่นอยู่แล้วก็ดูว่าเอ้ยเรา กำลังทำอะไรอยู่นะมันจะ detect ได้แล้วก็ต่อมาหน้า Sound เนี่ยจะเป็นหน้าที่เราเซตค่าของเรื่องการ ฟังก์ชันการตัดเสียงรอบข้างนั่นเองนะฮะเรียกว่า Ambient Sound Control นะครับเราสามารถมา setting ได้ว่าอยากจะให้เปิดรับเสียงภายนอกเข้ามามากน้อยแค่ไหนถัดมาเป็น Equalizer นะครับซึ่งเสียงตัวเนี้ยอ่ะผมเล่าก่อนแล้วกันว่าเสียงตัวเนี้ย มันค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะผมฟังมา สามสี่ วันเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคเลย ข้อจุดเด่นของมันก็คือเบสกับเสียงกลาง mid tone เนี่ยออกมาได้ชัดเจนแล้วก็ดีเอามากๆนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมตินั่นก็คือเสียงแหลมครับผมรู้สึกว่ามันยังมาไม่ถึงนะฮะแต่นั่นก็ไม่เป็นไรครับโดยรวมแล้วเสียงดีครับสามผ่านไปเลยนะครับอ่ะมาดูที่แอปกันต่อนะครับ System นะครับหน้าสุดท้าย System เป็นหน้าที่คุณจะสามารถ config ค่าต่างๆนะครับเนี่ยครับมันจะมี L กับ R บอกว่าหูซ้ายหูขวาคุณจะ setting ให้มันทำคำสั่งอะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่ากันแบบ default แบบแกะกล่องกันก่อนเลยว่า setting ของ Sony เนี่ยมันเป็นยังไง อ่ะก่อนอื่นจะต้องเกริ่นกันก่อนว่าฟังก์ชันเจ้า Sony เนี่ยมันเยอะเอามากๆจนรู้สึกว่าเฮ้ยอาจจะต้อง ใช้เวลาทำความเข้าใจกับมันนิดนึงนะแต่ว่าไม่นานเดี๋ยวก็ชินนะครับผมรับรองว่าคุณก็จะคุ้นเคยกับมันรู้สึกว่าเออมันก็โอเคว่ะนะ เริ่มแรกเนี่ยทางด้านขวาก่อนเลยนะทุก command นะครับ จะขึ้นอยู่กับการสัมผัสของคุณนะครับซึ่ง แต่ละคำสั่งมีการแตะหนึ่งครั้งแตะสองครั้ง แล้วก็แตะสามครั้งแล้วก็แตะค้างอ่ะเริ่มอันแรกก่อน แตะหนึ่งครั้งนะครับแบบนี้นะครับแตะหนึ่งครั้งเป็นการ pause เพลงหรือหยุดเพลงชั่วคราวนั่นเองไม่มีอะไรใช่ไหมดูต่อไปง่ายๆแตะสองครั้งจึ๊บจึ๊บ อันนี้คือการเลือกเพลงถัดไปนะฮะ next song นะครับ ต่อไปอันที่ สาม แตะ สาม ครั้ง หนึ่ง สอง สาม อ่า สาม ครั้งนี้เป็นการ retrack เพลงเล่นใหม่อีกครั้ง หรือว่าเป็นการย้อนไปเพลงก่อนหน้า อ่ะ อันนี้เบสิกใช่ไหมล่ะ ต่อมาดูอันสุดท้ายของด้านขวา นั่นคือการแตะค้างนั่นเอง โชะแบบนี้เลยนะครับ แตะค้างปุ๊บเป็นอะไร เป็นการเรียก assistant ของ device ของท่านนั่นเอง มันก็คืออะไร มันคือพวก Siri หรือ Google Assistant นั่นเอง แล้วคุณก็สั่งการต่างๆนานาต่อไปได้เลย อันนี้โอเค ดีมากๆนะครับ จะสังเกตได้ว่าทางด้านขวาเนี่ยจะควบคุมเกี่ยวกับทางด้านของ media แทบทั้งสิ้นเลยนะฮะ ต่อไปมาดูทางซ้ายกันบ้าง ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของฟังก์ชันที่เป็นตัวชูโรงของเจ้าหูฟังชุดนี้เลยก็ว่าได้นะครับ มันคือฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการตัดเสียงรอบข้างหรือ noise cancelling นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มี สามสี่ step เช่นเดียวกันเลยนะ มาดูก่อนตอนแรกที่ใส่มา มันจะเป็นโหมดปกติที่เสียงรอบข้างสามารถเข้ามาได้ปกติเลย แต่ถ้าเราแตะทางด้านซ้ายนะครับหนึ่งครั้ง จะเป็นการสวิตช์โหมด สวิตช์โหมดไปเป็นโหมดที่สอง นั่นก็คือโหมดที่เรียกได้ว่า Ambient Sound Control นะครับ มันคือโหมดที่จะจัดสรรนะครับ ให้เสียงบางเสียงเข้ามาหาเราได้นะครับ ตามที่เรา setting ในมือถือเลยนะครับ หรือถ้าไม่ได้ setting มันจะอนุญาตให้เสียงคนเข้ามาได้นะครับ นอกนั้นเสียงอื่น เสียง noise อื่น รบกวนอื่น ปิดหมดนะครับ มันมีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์สำหรับคนที่ชอบเดินทางสัญจรนะครับ หรือว่าทำธุระนะ เช่น ต่อคิวธนาคาร ต่อคิวร้านอาหาร หรือว่านั่งรอเครื่องบิน นั่งรอรถไฟฟ้านั่นเองนะครับ อันเนี้ยมันทำให้คุณไม่เผลอเรอหรือตกเที่ยวบินได้นะครับ เพราะว่าระหว่างที่เราฟังเพลงของเราใช่ไหม ตัดเสียงน้อยรอบข้างทั้งสิ้น แต่อนุญาตให้เสียงคนจากเสียงประกาศนะครับ จากโทรโข่งลำโพงเนี่ย ให้เราได้ยินได้ว่าเฮ้ยถึงคิวคุณแล้วนะ รถไฟที่คุณรออยู่มาแล้วนะ อ่า อันนี้ซึ่งว่าดีมากๆสำหรับขาสัญจรออกไปข้างนอกนะครับ ต่อมาแตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นสวิตช์ไปโหมดที่สาม โหมดที่สามนี่คืออะไร โหมดที่สามคือ full noise cancellation เลยนะครับ ตัดเสียงทุกอย่างเสียงคนก็ไม่เอาเข้ามาสิงสารสัตว์อะไรไม่เอานะครับ ตอนนี้มีแค่คุณกับเสียงเพลงเท่านั้นนะครับ ที่คุณจะหยุดตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าถามว่ามันตัดดีขนาดนั้นไหม ผมก็บอกเลยว่ามันดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ดีระดับหนึ่งเลยนะฮะ ตรงที่ว่ามีเสียงเข้ามาบ้างเล็กน้อย แต่พอคุณเปิดเพลง คุณเร่งวอลลุ่มขึ้นมา มันก็กลบกันพอดี แล้วคุณก็สุนทรียภาพกับเสียงเพลงนั้นได้เลย ก็โดยรวมถือว่าเงียบเลยนะ ต่อไปอันสุดท้ายแตะ ค้างใช่ไหมครับ แตะค้างทางด้านฝั่งซ้ายนี้มีประโยชน์และเป็นฟังก์ชันทีเด็ดของ Sony และหูฟังตัวนี้เลยนะครับ มันคือการที่ ปิดโหมด อ่า Ambient Sound Control หรือปิดโหมด Noise Cancellation ชั่วคราวเพื่อให้เราได้สนทนากับคนรอบข้างที่เข้ามาหาเราหรือเราจะทักเข้าไปนั่นเองนะยังไงมาดูตัวอย่างสมมติผมฟังเพลงอยู่ใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำงานไปด้วยอ่ะ หัวหน้าเดินมาเว้ยเอ้าเฮ้ยคุณเฮ้ยคุณผมก็เฮ้ยเฮ้ยเอ้าว่าไงครับหัวหน้า อ่ะ ทีนี้เพลงของเราก็จะหยุดและดิมลงไปนะครับทีนี้หูฟังก็จะเปิดเสียงให้เข้ามาแล้วเราก็สนทนากับหัวหน้าของเรา นะครับจะโดนด่าโดนดุอะไรก็แล้วแต่นะครับคุยได้สบายแล้วแล้วพอเราเอามือออกปุ๊บ ทุกอย่างก็กลับปกติกลับมาเงียบอีกครั้งเสียงเพลงกลับมาอีกครั้งนะครับแต่ว่าฟังก์ชันมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตอีกฟังก์ชันหนึ่งให้ดูนะครับ เมื่อเราสวมใส่หูฟังทั้งสองข้างแบบนี้นะครับ แล้วเรา ถอดหูฟังออกหนึ่งข้างแบบนี้เพลงเราจะหยุดอัตโนมัติทันทีเป็นการหยุดชั่วคราวนะครับแล้วเมื่อเราเสียบหูฟังเข้ามาใส่อีกครั้งหนึ่งปุ๊บ เพลงก็จะเล่นต่ออัตโนมัติทันทีนะครับแต่ถ้าเราถอดสองข้างปุ๊บ แล้วเราใส่เข้าไปโชะ อันนี้เพลงไม่เล่นนะเอออันนี้เราต้องมากด หนึ่งทีให้มันเพลย์ต่อนะครับอันนี้ก็เป็นกรณีที่ ถอดสองข้างนะแต่ข้างเดียวไม่ต้องนะครับถามว่าทำไมมันทำอย่างนั้นได้นะครับเพราะว่าเจ้าหูฟังในแต่ละข้างนั้นมีเซ็นเซอร์ที่เอาไว้ detect ใบหูเรานะว่ามันใส่หรือถอดอยู่นั่นเองนะอันนี้ถือว่า แจ๋วเหมือนกันเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะ จุดเด่นของมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับมาดูเรื่องความยาวนานในการใช้งานของมันบ้างเจ้าตัวนี้นะ เห็นจิ๋วแต่แจ๋วแบบนี้ใช้งานฟังเพลงต่อเนื่องเนี่ยได้ถึงแปดชั่วโมงเลยทีเดียวนะเป็นโหมดปกตินะแต่ถ้าเราเปิดโหมด noise cancelling เนี่ยเจ้าหูฟังจะทำงาน ต่อเนื่องได้หกชั่วโมงแต่ซึ่งนั่นก็ถือว่านานอยู่ดีนะครับนานจนที่ว่าเราฟังเพลงจนหูเปื่อยกันก็ว่าได้นะเออ นะครับแถมเมื่อเราแบตหมดเนี่ย เจ้าตัวนี้นะครับเป็นที่ชาร์จให้เราได้เรียกว่าเป็นการชาร์จไร้สายนั่นเองเราเสียบหูฟังของเราลงไปในช่องนะครับ เจ้าตัวเคสตัวนี้สามารถ recharge แบตเตอรี่ให้เราได้ถึงสามครั้งด้วยกันโอ้โห นี่มันจะสุดยอดอะไรปานนั้นนะโอ้โหนี่ชาร์จไร้สายนะครับคือตัวเคสเนี่ยเราเสียบชาร์จจากที่บ้านมาใช่ป่ะเต็มปุ๊บ แล้วมันก็มีเก็บแบตเตอรี่ในตัวมันอันนี้แจ๋วเวอร์เวอร์นะครับโอ้โหแถมมีอีกหนึ่งที่เด็ดโซนี่บอกว่าถ้าคุณต้องการใช้หูฟังต่อเนื่องนะครับ คุณใช้งานจนแบตหมด แต่ว่าคุณต้องการใช้งานต่องานยังไม่เสร็จ Sony สามารถ Quick Charge ได้ฮะ ด้วยการเสียบชาร์จลงไปเพียง สิบ นาทีเท่านั้น คุณจะสามารถใช้งานต่อได้ถึง เก้าสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเลย โอ้โห เรื่องแบตเตอรี่นี่ยกนิ้วให้เลยนะว่าใช้งานได้ยาวนานและอึดมากจริงๆนะครับ นอกจากนี้หูฟังตัวนี้ยังมาพร้อมเทคโนโลยี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ ซึ่ง Bluetooth รุ่นเก่าๆหรือเวอร์ชันก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมี latency ที่ต่ำนะ และทีเนี้ยเวลาเราฟังเพลงนะ หลายๆคนก็จะพบเจอดูวิดีโอเนี่ย เอ้า เสียงมัน delay ว่ะ เออ ภาพปากพูดกับเสียงที่มากับหูเราเนี่ย มันมาไม่พร้อมกัน มัน delay ไปหน่อยหนึ่งนะ แต่ในวันนี้ครับ Sony มาพร้อมกับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ปัญหานั้นได้หายไปแล้ว อัตราค่า latency สูง แล้วก็ทำให้ delay นั้นหายไปเป็นปลิดทิ้งในใช้แล้วภาพกับเสียงตรงกันไม่มี delay แน่นอนนะครับ อันนี้ ต้องปรบมือให้กับเทคโนโลยี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ เลยนะครับ ปรบมือสิรออะไรนะครับ อ่ะ เราว่ากันถึงข้อดีกันไปเยอะแล้ว มาดูข้อเสียของมันบ้างกันดีกว่า ข้อเสียแรกเนี่ยก็คงจะไม่พูดไม่ได้แล้วนะ ก็ดูจาก sizing ของมันเนี่ย โอ้โห มันเถอะทะใหญ่เหลือเกินนะ ถ้าใครคนไหนเคยใช้ AirPods มาจะรู้เลยว่า โอ้ย ไซส์มันใหญ่กว่าเกือบสองเท่าเลยนะ ผมลองวัดมาเนี่ย ตัวนี้มัน ยาวเนี่ยแปดเซนติเมตรเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ส่วนถ้าเป็น AirPods เนี่ยอยู่ราวๆ สี่จุดห้า เซนติเมตรเท่านั้น เรียกได้ว่า ครึ่งๆเลยก็ว่าได้นะ โอ้โห แต่ถ้าใครรับได้ก็ถือว่าโอเคเลย คุณได้ไปต่อกับหูฟังตัวนี้แน่นอนนะครับ ต่อไป ข้อเสียข้อที่สองนะครับ ก็คือมันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่เอาไปใส่ออกกำลังกายครับ แม้มันจะสามารถใส่เดินได้ครับ แล้วมันก็ไม่หลุด แต่ว่าการที่คุณใส่เอาไปวิ่งเนี่ย หรือใส่เอาไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับ มันมีโอกาสที่จะหลุดได้นะ ดังนั้นถ้าใครจะเอาไปใส่ออกกำลังกาย ซึ่งก็จะแนะนำให้ไปซื้อหูฟังชนิดสปอร์ตดีกว่า มันจะเป็นที่เกี่ยวหูแล้วมันจะ อยู่แน่นไม่หลุดนะครับสำหรับการออกกำลังกายนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่กันน้ำนะครับ หูฟังตัวนี้ ถ้าโดนเหงื่อโดนอะไรไปอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้นะฮะ มาดูข้อเสียข้อที่สามกันอันนี้สำหรับ บุคคลที่ชื่นชอบในเสียงเพลง แล้วก็สุนทรียภาพ กับคุณภาพของเสียงเพลงนะครับ ต้องบอกว่าจะต้องเสียใจเพราะว่าเจ้าหูฟังตัวนี้ครับ มันรับ codec sound ได้เพียงแค่ เอ เอ ซี เท่านั้นนะครับ สูงกว่านี้ไม่ได้นะ เออ นะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียที่น่าเสียดายเหมือนกัน ถึงแม้ เอ เอ ซี ในตอนนี้ก็ถือเรียกได้ว่าคุณภาพดีนะ ก็สตรีมมิ่งเพลงทั่วไปต่างๆก็คือ automatic ใช้เป็น codec sound ตัวนี้อยู่นะ แต่ถ้าใครอยากได้เสียงเพลงที่มันมีคุณภาพดีกว่านี้นะครับ ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วย โซนี่อาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับอ่ะก่อนสุดท้ายนอกจากข้อเสียเนี่ยมันก็จะมีข้อควรระวังนิดๆหน่อยๆแล้วกันโอ้ก็ไม่นิดหรอกมันสำคัญอยู่แหละนะฮะเพราะว่าจากนั้นที่ผมเนี่ยได้ทดลองใช้หูฟังตัวนี้นะครับผมเหมือนเอาชีวิตผมเนี่ยไปเสี่ยงตายเลยเว้ยแกคือ ผมเดินไปข้างนอกใช่ป่ะจะไปซื้อข้าวซื้อของเดินฟังหูฟังตัวนี้ไปด้วยแม่งรถเกือบชนนะครับผมแทบไม่ได้ยินเสียงการจราจรข้างนอกเลยนะครับแล้วยิ่งบ้านเราเนี่ยฟุตบาทนะมอไซค์มันวิ่งกันให้เกลื่อนไปหมดนะผมเดินอยู่จะโดนชนเอาไม่รู้ตัวนะครับแนะนำว่า หูฟังตัวนี้นะครับใส่เฉพาะตอนที่คุณนั่งนะครับพักผ่อนทำงานจะดีกว่าอย่าเอาไปสัญจรข้างนอกนะครับไม่ค่อยดีหรือโอเคถ้าคุณนั่งรถโดยสารสาธารณะที่คุณไม่ได้ขับอันนี้ได้นะครับตัดเสียงรอบข้างดีเลยนะแต่ถ้า คุณขับรถหรือคุณเดินทางเท้าข้ามถนนเนี่ยผมแนะนำว่าอย่านะครับถอดดีกว่าเพราะว่ามันตัดเสียงดีเกินไปจนกระทั่งเสียงรถเข้ามาเนี่ยคุณอาจจะ พลาดเกิดอุบัติเหตุได้นะครับโปรดระวังกันนิดนึงเนาะโอเค อ่ะมาดูสุดท้ายกันบ้างนะครับถึงแม้หูฟังตัวนี้ทาง Sony จะมีรุ่นใหม่ออกมาแล้วแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้เลิกขายนะเราย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการลดราคาจาก แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหลือเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จะบอกว่าในเรนจ์ราคาเนี้ยไม่เกิน หกพัน บาทนะผมบอกเลยว่าหูฟังชุดเนี้ย ผมว่าคุ้มที่สุดละแล้วเหมาะที่สุดละนะครับไม่มีตัวไหนในเรนจ์นี้สู้ตัวนี้ได้ในเรื่องการตัดเสียงหรือว่าเรื่องของคุณภาพเสียงที่ให้นะครับอันนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆปรบมือกันหน่อยนะครับให้กับ Sony ในตอนนี้ครับสุดยอดจริงๆนะครับแล้วเราก็รู้แล้วว่า Sony ตอนนี้เขาก็ยังเป็นผู้นำอีกหนึ่งเจ้านะครับในเรื่องของเสียงเพลงแล้วก็หูฟังนะครับผมส่วนราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยผมอ้างอิงมาจาก เว็บไซต์ Sony Thailand นะครับซึ่ง แม้ร้านค้าอื่นๆถ้าคุณ search ออนไลน์คุณอาจจะเจอต่ำกว่านี้ก็เป็นไปได้ สี่พัน กว่าบาทก็มีแต่ผมบอกไม่ได้ว่าร้านไหนนะครับคุณต้องไปหาเองแต่ผมบอกว่าราคาเนี่ยดีมากๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับโปรดกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับช่องกันซีนนะครับผมจะเป็นการรีวิวอะไรในคลิปหน้าหรือคลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไรนั้นโปรดติดตามนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย